สวัสดีค่ะ วันนี้น้องการ์ตูนจะมารีวิวอะไรโปรดติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเทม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  ลูกหมีนี้ก็คือลูกหมีธรรมดาแต่ข้างในมันมีอะไรบางสิ่งค่ะ คือแป้งโด เราซื้อจากห้างนะคะ ก็ราคาไม่กี่บาทนะคะ ก็เรามาแกะลูกหมีจากหัวของมันตรงนี้เลยนะคะ แกะมาแล้วค่ะนี่หัวหลุดมาแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะมันจะเป็นรูสามารถเป็นกระปุกออมสินได้ค่ะแล้วก็ จะมีที่หิ้วนะคะ เรามาดูว่าแป้งโดมีสีอะไรบ้างนะคะ มาดูหนังแรกนะคะ คือสีน้ำเงินนี่ค่ะ เพลโดนะคะนี่สีน้ำเงิน แกะกันดูนะคะ นี่สีน้ำเงินจริงๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูกล่องที่สองนะคะมาแล้วค่ะนี่ อันนี้ก็จะไม่มีเขียนระบุนะคะไม่รู้เป็นอะไร นี่ข้างในเขียวอ่อนนะคะเขียวอ่อนนะ อันที่สามค่ะ เขียวเหมือนกันแต่เขียวจะสวยกว่านะคะ มั้ง เนี่ยค่ะสวยกว่าอยู่แล้ว อันต่อไปค่ะสีชมพูเข้มที่มีแบบว่าสลับมันนะ ข้างในก็ ไม่หอมนะ กลิ่นฉุนๆแต่ว่ามันรวมกับดินน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ สีแดงอะไม่มีอะไรอีกแล้ว นี่สีแดง ดูแต่ที่ฝามันก็ดูแล้วนะ จะมาดูอันต่อไปกันค่ะ สีเหลืองค่ะ ว้าว เพราะเรารู้ว่าความเป็นสีเหลืองใครไปดูที่ขวดนี้นะคะ สีเหลืองหมดเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นไซส์เล็กนะคะ ติ้งเนี่ย จะเล็กกว่าพวกนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วสีขาวกล่องเล็กนะคะ มันเป็นกล่องเล็กนะคะ ก็จะแตกต่างกับอันนี้นะเนี่ยค่ะ แต่ว่านี้จะสูงผอมนี่จะอ้วนเตี้ยนะคะสีขาวแล้วก็อันเล็กอีกอันนึงนะคะ นี่ค่ะ คือเป็นดูสีฟ้านะคะ ว้าว อย่างที่บอกกินก็ใช้ได้กว่าดินน้ำมันนะคะ เราก็สามารถปั้นเป็นอะไรได้อย่างก็จะมันก็จะมี แปดสีนะคะ ซึ่งในข้างในก็จะเป็นแบบนี้ก็เราก็ทำในกระปุกออมสินได้นะคะ หิ้วกุกไปมาไป แป้งโดนะที่การ์ตูนชอบก็คือสีอะไรเอ่ยดูกันเลยค่ะ ดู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  สีชมพูเข้มนะคะชอบมากเลยเพราะว่าเปิดข้างในดูแล้ว สวยนะคะนี่ ว้าว ถ้าอยากรู้ว่าคลิปหน้านะคะว่าน้องการ์ตูนทำอะไรอะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แต่ว่าเราจะมีเรื่องสนุกสนุกมาทำให้เลยให้ดูกันอีกนะคะ สนุก แค่ไหนก็ติดตามชมนะคะ น้องการ์ตูน ก็วันนี้ก็มาอะไรรีวิวแค่นี้นะ แค่เป้งโดว์สามารถเอากระปุกของมันไปทำ เอาออมสินได้นะคะหรือว่าตั้งโชว์แต่ว่าออมสินดีกว่า แต่ว่าวันนี้เราก็ลาไปเท่านี้นะคะบาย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 